สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องพิมพ์นะคะ ที่ปรึกษาการขายของรถบ้านคาร์ทูแฮนด์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องพิมพ์พาเจ้า Vios นะคะ ตัวนี้มาแนะนำให้กับพี่ FC หรือพี่ๆที่เป็นลูกเพจลูกร้านของรถบ้านคาร์ทูแฮนด์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าตัวนี้ Vios ตัวนี้นะคะน่าซื้อยังไง แล้วก็สเปคของเขาแล้วก็ความคุ้มค่ากับเงินที่จะเสียไปเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มาดูรอบๆคันกันนะคะ อย่างแรกเลยที่จะแนะนำนะคะตัวสีก่อน บอกเลยว่าสี Vios คันนี้นะคะ เป็นสีเทาดำหรือที่เราเรียกติดปากกันว่าเทานกพิราบนะคะ เป็นสีที่หายากและเป็นสีที่สวยที่ตลาดต้องการมากๆ สีนี้เนี่ยถ้าลูกค้าคนไหนชอบนะบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ตัวนี้นะ แล้วเจ้า Vios คันนี้นะคะ จะเป็นตัวหน้าใหม่แล้ว จะรอบคันเนี่ยเราจะแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์อะไรทุกอย่างครบแล้วนะคะ ฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่ได้ไปเนี่ยไม่ต้องทำไม่ต้องแต่งไม่ต้องเสริมหล่อแล้วนะคะ ตัวนี้หล่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบรถแต่งรถซิ่งนะคะ มาทางนี้เลยนะคะ เราจัดให้เต็มๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ส่วนเรื่องตัวนี้นะคะไม่ต้องบอกนะคะว่าสมรรถนะดีเยี่ยมขนาดไหนนะคะ เรื่องประหยัดน้ำมันนะคะที่1อยู่แล้วนะคะ ราคาไม่ตกนะคะ ซื้อง่ายขายง่ายนะคะ ราคาเนี่ยคือบอกว่าอยู่ยาวคงกระพันเลยนะคะสำหรับราคาเขานะคะ เป็นอะไรที่น่าซื้อมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะรถอีโคคาร์ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกแม็กนะคะชี้ไปที่แม็กเลยนะ ตัวนี้จะเป็นตัวแม็กลมควันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ สวยแล้ว แต่ถ้าใครอยากหล่อเสริมเพิ่มเติมใส่แม็กลงไปก็โอเคเลยนะคะ นี่ให้ดูนะคะ แต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันแล้วนะคะ นี่ ทำเป็นแนวสปอร์ตเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ได้ไปนี่ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับคันนี้นะ คันนี้เนี่ยจะเป็นสเปค Toyota Vios 1.5e นะคะ 1.5e Auto นะคะคันนี้ แล้วก็ดูด้านหลังนะคะ แต่งท่อคู่มาด้วย นี่หล่อเข้าไปอีกนะคะสำหรับคันนี้นะ แต่งท่อคู่มาเพิ่มเติมแล้วนะคะ ได้สเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันเลย เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีติดเซ็นเซอร์หลังมาแล้วนะคะ นี่ให้ดูนะคะว่าติดเซ็นเซอร์หลังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ รอบคันอย่างที่แจ้งไปนะคะ ว่าแต่งเต็มแม็กแต่งเต็มแล้วนะคะ ติดกันศาสตร์มานะคะ แล้วก็โครเมียมที่จับมือนะคะ ก็ติดมาแล้ว แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังก็ติดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบจริงๆนะคะเจ้าคันนี้นะ สำหรับ Vios 1.5e Auto นะคะรถปี 17 คันนี้นะคะเดี๋ยวเราดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวขึ้นไปนั่งเลยแล้วกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะนี่ จะลูกค้านะคะเขาหุ้มเบาะมานะคะจะเป็นเบาะลายดำแล้วก็คลิปแดงนะคะให้ออกแนวสปอร์ตนิดนึงแล้วดูด้านล่างนะคะ แต่งมาเต็มเลยไฟนะคะเป็นไฟสองเท้านะคะทั้งสองข้างเผื่อกลางคืนเราทำของร่วงนะคะก็สามารถที่จะเปิดแล้วหยิบหาได้เลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สะดุดตานะคะสำหรับคันนี้เนี่ยนี่เลยค่ะอันนี้เขาเรียกสีอะไรคะ สีโอรสเนาะ สีทองสีออกทองประกายทองโอรสซึ่งสวยมากค่ะ เป็นคนที่ชอบสีนี้อยู่แล้วนะคะบอกเลยว่าสวยมากตัวนี้นะคะจะประกอบไปด้วยนะคะอย่างแรกเลยแอร์แบ็กคู่นะคะแอร์แบ็กจะมีแอร์แบ็กตรงคนนั่งแล้วก็จะมีแอร์แบ็กคนด้านข้างนะคะที่ติดกับน้องพิมพ์ตรงนี้นะตัวนี้เนี่ยน้องพิมพ์จะบอกสเปคคร่าวๆไปเลยนะคะว่าเป็น 1.5e นะคะเป็น Toyota Vios 1.5e Auto รถปี 17 นะคะจะเป็นเครื่องใหม่หน้าใหม่นะคะตัวนี้เครื่องใหม่หน้าใหม่เป็นเครื่อง Dual แล้วนะคะเป็นฝาขาวนะเกียร์จะเป็นเกียร์7 สปีดนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นตัวปี 15 นะคะเป็นตัวปี 15 จะยังเป็นเกียร์ 4 จังหวะอยู่นะคะแต่ว่าตัวนี้เราจะเป็นเกียร์7 สปีดแล้วนะแล้วก็ให้ดูอีกอย่างหนึ่งก่อนที่เรานะคะ จะไปไหนต่อเราดูด้านหลังกันก่อนเดี๋ยวจะให้ดูอัตราการสิ้นเปลืองนะคะว่าเขาใช้ อะไรเติมได้บ้างนะคะ สำหรับด้านหลังเนี่ยก็คือเขาแต่งมาเนี่ยคือเต็มแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหุ้มมาเรียบร้อยนะคะแล้วก็การแต่งภายนอกนะคะฉะนั้นรถคันนี้ซื้อไปนะคะไม่ต้องทำอะไรแล้วเหมาะสำหรับลูกค้าที่ใช้งานเลยนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราการสิ้นเปลืองบ้างนะคะว่าเขาใช้น้ำมันรุ่นไหนได้บ้างตัวนี้นะคะตั้งแต่ E0 ถึง E85 คือใช้ได้ตั้งแต่ E0 ถึง E85 เลยนะคะรองรับนะแล้วก็แก๊สโซฮอล์91 ขึ้นไป 9195 เบนซินนะคะเนี่ยได้หมดเลยคุ้มนะคะตัวนี้คุ้มจริงๆเดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันนะคะ อยากให้ดูฝาเครื่องนิดนึงนะคะ เปิดดูห้องเครื่องนิดนึงนะคะ จะได้รู้ข้อแตกต่างสำหรับตัวใหม่และตัวเก่านะคะว่ามันผิดเพี้ยนหรือว่ามีตรงไหนบ้างที่ไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวใหม่แล้วเนี่ยฝาเครื่องเนี่ยจะเป็นฝาสีออกบอลเงินหรือสีขาวนะคะ จะเป็นเงินเงินอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเขียนเร็ว VVTi นะคะ แต่ว่าเป็นเครื่อง Dual แล้วนะคะ ถ้าเป็นตัวรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะเป็นฝาดำนะคะ จะเป็นเกียร์ 4 จังหวะ แต่ตัวนี้จะได้เป็น 7 จังหวะแล้วนะคะ เป็นเครื่อง Dual 7 จังหวะนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลย สำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนไม่แรงเลย ผ่อนแค่ 8,000 นิดๆนะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีขอเรทดอกเบี้ยได้ถึง 4 ปี 2.79 5 ปี 2.99 6 ปี 3.89 และ 7 ปีอยู่ที่ 4.29 ซึ่งถูกมากพอๆกับป้ายแดง แล้วของเรานะคะ ถ้าเกิดลูกค้าเครดิตดีเนี่ย ไม่ต้องใช้เงินในการออกรถนะคะ สามารถเข้ามาที่ร้านมาฟรีดาวน์แล้วก็ได้เรทดอกเบี้ยพิเศษไปเลย ถ้าลูกค้ามีเครดิตผ่อนของเกิน 2 เดือนขึ้นไปนะคะ นึกถึงรถนึกถึงพิมพ์ นึกถึงคาร์ทูแฮนนะคะ อย่าลืมนะคะว่ามาดูรถต้องมาที่รถบ้านคาร์ทูแฮนนะคะ ตั้งอยู่ถนนศรีนครินทร์อยู่ระหว่างซอย 30 ถึง 34 นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ สนใจติดต่อน้องพิมพ์นะคะ ได้ที่เบอร์ 0882465664 นะคะ ถ้ามาที่ร้านถูกยังไงแล้วอยากเจอน้องพิมพ์เนี่ยทักบอกได้นะคะ ว่าขอคุยกับน้องพิมพ์นะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ